สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ Pet Sim 99 อัปเดตที่ 31 แล้วนะครับ เป็นกิจกรรมฮาโลวีนนะครับ ไปต่อกับกิจกรรมฮาโลวีนนะครับ Trick or Treat นะครับ หลอกหรือเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนเล่นอีเวนต์ใหม่นะครับ มียักษ์ฟรีนะครับ มากถึง 3 ตัวนะครับ ก็จะเป็นอีเวนต์ทั้ง 3 อีเวนต์นะครับ จะมีประตูให้เข้านะครับ จะมีเป็น อันนี้ backroom มันเก่านะครับ จะมีเป็นนี่ครับ Huge Chance นะครับ for Tarantula นะครับผม Spider Neighborhood นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น Grim Reaper Cat นะครับ Grim Reaper Neighborhood เหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็น Vampire นะครับ วิธีการปลดล็อกประตูเนี่ยต้องเล่นด่านแรก ๆ ก่อน หรือต้องทำภารกิจด่านแรกๆเนี่ยให้เสร็จก่อน นะครับ ถามว่าทำไงนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามผมก่อนนะครับ ยอดคนติดตามกับคนดูในช่องผมเนี่ยห่างกันมากนะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่กดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้ผม นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการเพชรเกมนี้นะครับ หรืออยากจะซื้อยักษ์ใต้คลิปนะครับ จะมีร้าน ZRG Shop นะครับ ยังไงก็ฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับ มีเกม Pet Go ด้วยนะครับตอนนี้โอเคครับ ก่อนที่เราเนี่ยจะไปเริ่มเล่นนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปอัปเดตก่อนนะครับ สรุปอัปเดตมันค่อนข้างจะสั้นนะครับ รอบนี้มันแทบจะไม่มีอะไรเลย นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันครับ ขอแนะนำร้าน bew pakorn บริการขายสินค้าแบบอนิเมะแวนการ์ดไม่ว่าจะเป็น ID ไก่เพชรตั้งแต่ 10K ถึง 50K ทั้งยังมีของต่างๆในเกม Anime Defender ตัวละครบริการขายเพชรและ game pass อีกมากมาย ลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับ เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ของทาง Pet Sim 99 นะครับ ในอัปเดตที่ 31 นะครับ Event Trick or Treat นะครับ เดี๋ยวผมสอนเล่นนะครับผมอันนี้ ก็นี่ครับจะมีที่ผมบอกไปครับจะมี 300 Neighborhood นะครับมี 3 ที่ให้เล่นกันนะครับ แล้วก็นี่ครับไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือมีโอกาสที่คู่คุณเนี่ยจะสุ่มได้ไททานิค Pumpkin Cat นะครับ เงื่อนไขคือแค่กดสุ่มในด่านสุดท้ายของกิจกรรมฮาโลวีนก็มีโอกาสได้แล้ว แค่นี้โคตรง่าย โอกาสได้โคตรง่ายเลยนะครับ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างจะสุ่มยากนะ ผมก็ยังไม่ได้สักตัวเลยนะครับ เปิดไป 5 รหัสยังไม่ได้สักตัวเลย แล้วก็จะมียักษ์ใหม่ขึ้นมานะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ 5 ตัวเลยนะครับ นี่ประมาณนี้ แต่ละตัวนะครับสามารถหาได้จากอีเวนต์ Neighborhood นะครับ แล้วก็ Final Egg นะครับ ก็คือไข่ด่านสุดท้ายนะครับ ผมก็ได้มาตัวหนึ่งนะ ได้ตัวขวามานะครับ แล้วก็เนี่ยครับจะเปิดทางใหม่นะครับในอีเวนต์ Spooky หรือ Halloween นะครับ นี่จะเป็นสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับ ตัวเล็กปกตินะครับ เพิ่มมา 6 ตัวนะครับ แล้วก็มีไข่ใหม่ให้สุ่มนะครับ เป็นโลงศพนะครับ ก็จะมีโอกาสได้ไททานิกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในเกม นะ ตรงนี้นะครับ New Upgrade นะครับ ตรงนี้เนี่ยแนะนำว่าให้กดอัปเกรดให้หมดทุกอันเลย นะครับจำเป็นมากๆนะ เพิ่มโอกาสการได้ไททานิกนะครับ 20%เลยนะ หน้ากากอันนี้นะครับ ต้องใช้ในการเล่นอีเวนต์นะครับ วิธีการได้ก็คือตีด่านสุดท้ายนะครับ มีโอกาส drop Ghost Face Gift นะครับ เอา candy ไปแลก นะครับ เอาไปแลกแล้วก็ได้ถุงมาแล้วก็เอามาสุ่มนะครับ เดี๋ยวพาไปดู แล้วก็อันนี้จะเป็น Backpack นะครับ หรือ Forever Pack นะครับ มีโอกาสได้ยักษ์ได้ไททานิคเหมือนเดิม นะครับ ตรงนี้นี่ประมาณนี้เลย หมดแล้วมีแค่นี้เอง เราไปดูความสนุกในเกมกันดีกว่า ติดปัญหาในการฟาร์มเพชรเกม Pet Simulator 99 ใช่หรือไม่ ขอแนะนำ ugphone เพียงคุณโหลดใต้คลิป หรือใส่โค้ด ZRG ZRG หรือถ้ายังไม่ถูกใจเรามีการขายเซิร์ฟเวอร์ราคาที่ย่อมเยา 7 วัน 30 วัน 90 วัน 180 วัน หรือ 365 วัน หากคุณใช้งานไม่จุใจ คุณสามารถอัปเกรดเป็น GVP ได้ เครื่องจะแรงกว่า UVIP วิธีการซื้อก็แสนง่ายเพียงคุณกด 7 วันและกดซื้อที่ขวาล่าง คุณสามารถได้รับบริการได้ผ่าน True Money Wallet แอปธนาคารต่างๆลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ตัดมาที่เกมนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการเริ่มนะครับจากการสุ่มยักษ์ก็ทำไมมันล็อกแบบนี้วะเออทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย อ๋อเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว นี่ครับก็วิธีการนะครับ เดินมาสุ่มครับ ปรับ auto เดินมาสุ่มนะครับเสร็จแล้วนะครับ เดินตัวละครมาตรงนี้ เนี่ยครับถ้าสำหรับคนที่ไม่มี auto farm นะครับทำแบบผมได้เลยเห็นไหมมันก็จะสุ่มให้นะครับ มีโอกาสได้ไททานิคตัวนี้นะครับผมมีแค่500ตัวในเกมนะครับ ตอนนี้เนี่ยออกไปประมาณ118ตัวแล้วนะครับ วันหนึ่ง ผมอยากได้สักตัวว่ะ ใครได้มั่งก็อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้นะครับ หรือใครได้แล้วอยากจะขายนะครับ ทักมาที่เพจผมได้นะครับรับซื้อ นะครับนี่ครับเห็นไหมครับพอขุดเนี่ยเราจะมีโอกาสได้ candy cane ด้วยนะครับ สีส้มๆนะครับก็คืออันนี้เดี๋ยวผมให้ดู ไหนวะ นี่ครับ candy coin ไม่ใช่ candy cane candy coin นะครับนี่แล้วก็เอาวันนี้นะครับ ไปแลกได้ เอาไปแลกตรงนี้นะครับ สร้างเป็นถุงได้นี่ตรงนี้เลย นี่ครับแลกเป็นถุง Candy Coin Gift นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงอัปเกรดที่ผมได้บอกไป นะนี่ครับอัปเกรดครับยืนปั๊มแป๊บเดียวอัพตันได้เลยนะครับ มันใช้นิดเดียวเอง แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็น quest ให้ทำนะครับ มันจะขึ้นทางขวาจอของเรา นะครับก็อันเก่าแล้วแหละอันนี้อันเก่าแล้วโอเคเดี๋ยวผมข้ามไปเลยแล้วกัน นะครับแล้วก็ด้านสุดท้ายเนี่ยจะมีกล่องยักษ์นะครับให้สุ่มนะไม่ใช่ให้สุ่มให้ขุดได้นะครับ ตรงนี้เลย เลือดมันเยอะมากๆเลยนะครับแนะนำว่าให้ขุดกับเพื่อนนะครับไม่งั้นก็ตีเป็นวันไม่ถึงวันหรอกประมาณสักนาทีหนึ่งก็น่าจะแตกแล้วนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นอีเวนต์เนี่ยนี่นะครับยักษ์ที่ผมได้มานะครับแล้ว39 ล้านฮิว Abomination นะครับ อันนี้คือฮิวโคไดปกตินะครับที่ผมได้มาจากตู้นี่เห็นไหมตัวปกตินะครับไม่ใช่ตัวอีเวนต์แต่อย่างใด มาเหมือนว่าจะมีของให้สุ่มอยู่นะครับ นี่มี110เดี๋ยวสุ่มหมดเลยแล้วกัน สุ่มหมดเลยสุ่มหมดเลยไม่ได้สุ่มไม่ได้ทำคลิปสุ่มมา นานอยู่อะ เดี๋ยวตั้ง keybind แบบ auto ก่อนนะครับ อันไหนวะอันไหนอันนี้ alternate อ่ะ สุ่มรัวๆเลยเผื่อได้ยักษ์ไปไปไป มา ขอสักตัว เอาผมลืมตั้งค่าให้มันโชว์เดี๋ยวผมตั้งค่าให้มันโชว์ก่อน นี่ ไม่มีครับเหมือนไม่มีอะไรเลยนะเมื่อกี้ช่างมันแล้วกัน ไปต่อครับไปต่อมีนี่ถุงหนึ่งอะ ไม่ได้หรอกว่ะอันเดียวอันนี้3ถุงอะ หมดแล้ว <laughs> หมดแล้วครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวดู forever pack กันหน่อย หน้ากากนี้นะครับก็จำเป็นนะถือว่าเป็นของค่อนข้างจะจำเป็น นะครับ ต้องใช้หน้ากากเจสันนะครับในการเล่นอีเวนต์นะครับ วิธีการเล่นอีเวนต์เนี่ยก็คือตอนแรกเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะปิดไว้หรือล็อกไว้นะครับ มันจะล็อกไว้เราต้องเข้าไปเล่นก่อนก็คือด่านแรกนะครับแล้วก็ทำภารกิจอะไรให้เรียบร้อย นะครับอันนี้เนี่ยจะใช้อยู่ที่1อันนะครับหน้ากากแต่ถ้าเป็นด่าน2เนี่ยก็จะใช้2อันนะครับนี่ประมาณนี้อ่ะตอนนี้เนี่ยอันที่3ของผมเนี่ยมันยังไม่เปิดนะครับเดี๋ยวผมจะทำภารกิจด่านที่2เพื่อปลดด่านที่3นะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลย เข้ามาแล้วนะครับอันนี้บั๊กอันนี้บั๊กนี่ครับก็จะเข้ามาแบบนี้นะครับ สังเกตว่าทางขวาเนี่ยจะมีภารกิจนะครับก็คือ knock on 20 doors นะครับ เปิดประตูนะครับ20 รอบ trick or treat นะครับหลอกหรือเลี้ยงนั่นแหละ นี่ครับเปิดถ้าเราเปิดสำเร็จเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเราเปิดไม่สำเร็จเนี่ยมันจะเป็น ค้างคาวบินออกมานะครับแล้วเราก็จะเด้งออก นะครับ อันนี้ภารกิจของผมก็คือต้องเปิด20 ประตูอ่ะอันนี้ผมเปิดไป2อันนี้ก็จะขึ้นมาเป็น14นะครับ มีโอกาสที่เปิดแล้วจะได้ยักษ์ตัวนี้ด้วยนะผมยังไม่เคยได้เลย โอเค นี่ครับ อันนี้คือ หลอกโดนหลอกครับอันนี้ <laughs> เด้งออกมานะเห็นไหมก็จะกลับมาหน้านี้ ประตูจะไม่เปิดนะต้องทำภารกิจให้เสร็จเท่านั้นนะครับถึงจะเปิดอ่ะเข้าไปต่อ ใช้2หน้ากาก อ่ะมาแล้ว เดี๋ยวอีก4ใช่ไหม ขอยักษ์สักตัวดีว่าขอยักษ์สักตัวได้ไหม ที่เห็นว่าผมมียักษ์น้อยเนี่ยคือยักษ์ผมอยู่อีกรหัสหนึ่งนะครับนี่ครับเสร็จภารกิจแล้ว แล้วก็ต่อไปนะครับ complete this neighborhood 20 more time นะครับก็คือต้องเปิดประตูไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเจอค้างคาวแดงอ่ะถึงจะขึ้นเป็น1ครับ เดี๋ยวหาก่อนเดี๋ยวหาก่อน นี่ครับก็ขึ้นมา1รอบนะครับผมก็ต้องเปิดปิดเปิดปิดแบบนี้20รอบ นะครับก็ค่อนข้างจะใช้เวลานะค่อนข้างจะใช้เวลานะครับสำหรับคนที่อยากเล่นอีเวนต์นี้นะ เดี๋ยวลองดูรอบนี้จะได้ยักษ์หรือเปล่า เดี๋ยวรอบนี้คือต้องรีบหาครับต้องรีบหา ต้องรีบหาต้องรีบหาทำเวลานิดนึง นี่ดิ่งออกมาแล้วโอ้บินสกไก่เลยโอเคเดี๋ยวผม speedrun ก่อนนะครับ20รอบ โอเคครับผมตอนนี้ก็ใกล้แล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงเหลืออีก2รอบนะครับ ผมก็นั่งเล่นมายักษ์ไม่มาเลยนะ <laughs> ยักษ์ไม่ออกเลยครับมีใครได้ยักษ์จากกิจกรรมนี้บ้างไหม ทำไมผมไม่เกลียวแบบนี้วะ เนี่ยผมเข้าแบบไอห้องคูณ5คูณอะไรแล้วเนี่ยมันก็ไม่เหม็นมียักษ์เลยครับไหนวะ เนี่ย19แล้วเหลืออีกรอบนึง ไป เอามารอบนี้จะได้ยักษ์หรือเปล่ามาดูกันโอ้โหได้ขวดเดียว นี่ขวดเดียว มันมีจริงเหรอยักษ์อ่ะเรียบร้อยครับเสร็จภารกิจแล้ว โอเคประตูยังไม่เปิดนะครับมันยังมีภารกิจอยู่อีกอันหนึ่งนะครับก็คือ เปิดประตูให้ได้4รอบพร้อมกันนะครับนี่ knock on four door in one run นะครับก็คือต้องเปิดประตูห้ามโดนเด้งออกอ่ะ4รอบติดนะครับรอบที่1รอบที่2โอเคส่งมาดีอยู่ อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นอันนี้ป่ะอันนี้ดีกว่า อันที่3เสร็จแล้วครับต่อไปก็หาประตูสีแดงให้มันเด้งออกครับ นี่อ่ะเด้งออก เรียบร้อยครับ เสร็จภารกิจแล้วนะครับสำหรับตรงนี้เราสามารถไปด่านต่อไปได้แล้วคือตรงนี้นะครับ Vampire Neighborhood นะครับ รอบเลยใช้หน้ากากเนี่ย3อันเลยนะครับไป เข้าไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนี่ครั้งแรกเหมือนกัน โอ้ผมว่าจะเป็นบ้านแบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวลองดูเปิด โคตรเกลือเลย มีบ้านไหนที่แบบติดป้ายบวกฮิวไหมไม่มีเลยไม่เป็นไร ไหนวะ ไหนยักษ์ <laughs> ไหนยักษ์ เด้งออก ไหนยักษ์ครับอีเวนต์มีแค่นี้เหรอครับ มีโอกาสได้ยักษ์แต่ได้กี่โมงเนี่ยอันนี้ไม่รู้นะรออีกทีไป ผมมีหน้ากากเยอะมีตั้ง200-300เลย สักเกมอีกสักเกมนี่คูณ3ไหนวะ อันนี้คูณเท่าไหร่อ่ะ นี่คูณ5ได้ name tag มาอันนึงเอามาไหมวะ ไหนอะ เฮ้ยได้ fortune มาโอ้โหเมื่อก่อนจำเป็นนะตอนนี้ของกากนะครับ <laughs> ตอนนี้มันไม่ได้ดีขนาดนั้นอะ อีกสักเกมไหมอีกสักเกมไป ไหนๆก็ไหนๆแล้วอีกสักเกมเผื่อได้ สักตัวได้ไหมสักตัว ขอเหอะนะมา ไหนวะ ไหนอะ เรียบร้อยเด้งออก โอเค มันชื่อว่าอะไรเอ่ย Vampire Dragon ใช่ไหม ผมอยากรู้ว่า Vampire Dragon เนี่ยตัวมันเยอะหรือเปล่ามันมีอ้าว index อยู่ในนี้ไม่ได้เหรอ เหมือนจะไม่ได้นะไม่เป็นไรโอเคครับก็คลิปนี้คงเป็นประมาณนี้ เนาะทุกคนก็อย่าลืมมาสุ่มหาไททานิคด้วยนะครับนี่มีโอกาสได้ทุกคนนะครับไม่ต้องมี game pass หรืออะไรก็มีโอกาสได้นะ แต่ว่าได้กี่โมงอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้ผมไม่รู้ <laughs> ได้กี่โมงไม่รู้นะครับโอเคครับเดี๋ยวจบอีเวนต์นี้เดี๋ยวผมจะมาสรุปนะว่าผมเนี่ยจะได้ไททานิคหรือว่าได้ยักษ์กี่ตัว นะครับผมเปิด5รหัสเองนะคือไม่ได้เปิดเยอะนะครับโอเคผมก็สวัสดีไปผมเย่ฝากกดไลค์ subscribe ผมด้วย